สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูฝนนะครับพี่น้อง ใกล้สิได้ใส่บงใส่เบ็ดแล้วเนาะครับ ผู้ใดหว่านข้าวแล้วแล้วก็มีดำนาแล้วก็มีนะครับ มื้อนี้เลยมาเอาเบ็ดครับนำพ่อเลาอยู่บ้านหนองอีตุ้มนะครับพี่น้อง เบ็ดหมานว่าซั่น พู้นเบิ่งติพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดจากไม้ไผ่อย่างดีครับ ไม้ไผ่ใหญ่ครับ เหลาบักอย่างงาม โอ้ย พู้นนะ เคราเบ็ดก็ยักษ์สีสันสวยงามครับ เพิ่นรับประกันเลยครับ ถืกปลาไหลตัวละโลก็อยู่ครับ คันเบ็ดบ่ลาว่าซั่น เอ็นเพิ่นนี่ของแท้เลยว่าซั่นนะครับ คันเบ็ดนี่ก็ลมยากันมอดอย่างดีนะครับ ลนไฟพร้อมพี่น้อง งามบ่ครับ เบิ่งเอาครับ ผู้ใดอยากได้เบ็ดนะครับ เบ็ดคุณภาพดีนะครับ ติดต่อเลาเลยครับ พ่ออยู่บ้านหนองอีตุ้มครับ ตำบลบะ เอ่อ ตำบลสำราญนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ เบ็ดเลาครับเป็นเบ็ดบ้องอย่างดีครับ เบิ่งติครับ คมขนาดเดะครับนี่ ขนาดปลาแล่นผ่านซื่อซื่อก็เกาะได้เดะนี่ บ่ต้องมากินดอกครับ เพราะว่านี่ผมเคยใช้มาแล้วครับ ดีอีหลีครับ เบ็ดพวกนี้ครับ ขนาดปลามาตอดนี่ก็ติดนะครับ อ่า เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งครับที่ติดออเดอร์เบิดแล้วครับ ปีนี้เพิ่นว่าขายอยู่ประมาณสองสามพันหลังนี่แหละว่าซั่น เลาเล่นเล่นไว้ว่าซั่นพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากได้เบ็ดก็อย่าลืมครับ ไปติดต่อเพิ่นได้นะครับ นี่ผมสิได้แล้วผมสิไปลองใช้เบิ่งพี่น้อง เอ้ย ไปใช้แล้วไปนอนนานำเนาะ คิดพ้อตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับ อ่า ใส่เบ็ดไปนำนอนนาไปนำ ได้ปลามาแล้วก็มาจี่กินเผากินพี่น้อง โอ้ย ผมก็เล็งแล้วเล็งอีกเดะนะ มันคือเฮ็ดงามคักแท้ซั้นเดะ โอ้ย เห็นคันเบ็ดแล้วคิดพ้อพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเบ็ดให้พี่น้อง จั่งซี้ล่ะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดงามครับ มันบ่คือของตลาดเดะครับนี่ ของตลาดถูกครับ แต่คุณภาพบ่ได้ แต่นี่ครับงานฝีมือล้วนล้วนครับ ฝากนำแหน่เด้อครับ ผู้ใดอยากได้เบ็ดงามครับ ไปได้เลยครับบ้านหนองอีตุ้มครับ อ่า เบ็ดงามเบ็ดหมานครับ ลงคาถาอาคมทุกหลังว่าซั้นเพิ่นว่า โอ้ย ให้มันหมานเด้อพ่อเอ้ยนะครับ ปีหน้าสิไปเหมามาจักสี่ร้อยห้าร้อยหลัง พอได้มาใส่เล่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ไปเห็นคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ได้ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ